ครับผมในส่วนที่4นะครับเป็นปฏิบัติการในการผลิตอาหารสัตว์นะครับโดยเราจะมีพี่โต้นะครับมาช่วยในการสาธิตนะครับซึ่งพี่โต้นั้นเป็นเกษตรกรในตำบลลำคลองจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ เชิญชมได้เลยครับ สวัสดีครับพี่โต้ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพี่โต้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม ผมชื่อนายวิรชัยสุนทรชัยยานะครับเป็นเกษตรกรในตำบลลำคลองนะครับวันนี้จะมาสาธิตการทำหัวอาหารจากขยะปลานะครับ
นะครับข้างหลังนี้นะครับเห็นว่า ได้รับมอบจากโครงการ วิจัยพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนของชุมชนใช่ไหมครับพี่โต
ครับผม
จากทางราชภัฏมหาสารคามนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้พี่โตนะครับ สาธิตนะครับการทำ หัวอาหารของเรา
หัวอาหารปลานะครับหัวอาหาร
อาหารปลานะครับได้ทั้งปลาได้ทั้ง
ปลา กุ้งครับ
กุ้งด้วย นะครับไก่ก็สามารถกินได้นะครับ
ครับ
หมูหรือว่าวัวควายก็สามารถกินได้เช่นกันนะครับจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างส่วนผสมเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไป ชมกันครับครับผมเชิญครับ
ครับผม
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับพี่โต้ครับ
อันแรกนะครับอันนี้คือ ปลาป่นนะครับที่ได้จากการนำปลาในชุมชนของเรา เป็นพวกหัวปลาก้างปลา ไปตากที่โรงอบ นะครับแล้วก็มาบดกับเครื่องบดตัวนี้บดละเอียดก็จะได้แบบเป็นตัวปลาป่นนะครับ
อันนี้มีเครื่องบดละเอียดด้วย
ครับผม
อ๋อนี่นะครับหน้าตาของเครื่องบดละเอียดของเรา โอเคแล้วไปในต่อครับพี่โต้
แล้วก็มาส่วนผสมส่วนที่สอง ก็จะมี หัวอาหารปลาครับ ไวอ่อน หรือจะเป็นหัวอาหารปลาดุกก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้คือสูตรสำหรับสัตว์น้ำนะครับกุ้งปลานะครับ ปลาดุกปลานิลกุ้งกินได้นะครับ อันนี้อัตรา1กิโลนะครับ ต่อปลาป่น2กิโลนะครับ
ปลาป่น2 กิโล
ครับต่อไปก็คือ
หัวอาหาร หัวอาหารกี่กิโลนะครับพี่โต หนึ่งหัวอาหาร1กิโล
หัวอาหาร1กิโลครับ
อ๋อปลาป่น2 กิโลหัวอาหาร1 กิโล
ปลาป่น2 กิโล แล้วก็กากน้ำตาลนะครับใช้ในอัตราส่วน1ลิตรนะครับ
กากน้ำตาล 1 ลิตรครับผม
ครับผมต่อมาก็จะเป็นแหนแดงนะครับ1กิโล ก็จะต่อมาก็จะเป็นลำนะครับลำข้าวนะครับลำอ่อนนะครับลำละเอียด10 กิโลครับ 10 กิโลนะครับ10 กิโลตัวนี้10กิโล
โอ้รำข้าว ใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับ 10กิโลอ๋อ ใช้10 กิโล
แล้วก็จะมีน้ำมันพืชเก่านะครับ
น้ำมันพืช
ประมาณ200 ซีซีนะครับ
ประมาณ200ซีซี
ครับแล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อีกขนาด600 ซีซีนะครับ
อืม
เราจะมาเริ่มขั้นตอนการผสมเลยนะครับ แรกนะครับน่าจะมีเครื่องผสม ลำลงไปก่อนเลยนะครับ
เอาลำลงไปก่อนนะครับ
ลำ 10กิโลนะครับ หมดเลย
ลำ10กิโลใส่ลงไปหมดเลย
สองก็จะเป็นปลาป่นนะครับ
ปลาป่นอันนี้2กิโลใช่ไหมครับพี่โต
โลนะครับ หัวอาหารปลานะครับ
หัวอาหารปลา1กิโล
ต่อมาก็จะเป็นแหนแดง
แหนแดงใส่ลงไป1กิโลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม1 กิโล
ต่อมา เป็นอะไรครับพี่โตครับ
มาก็จะเป็น จุลินทรีย์นะครับ
เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ประมาณ600 ซีซีหรือเท่ากับขนาดขวด M100 หนึ่งนะครับ ไปเลย
ประมาณ1ขวด M100 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็น้ำพืชเก่าครับ
น้ำมันพืชเก่า ปริมาณเท่าไหร่นะครับน้ำมันพืชเก่า
200 ซีซี
ประมาณ200ซีซี
ครับ ก็จะเป็นกากน้ำตาลนะครับ
กากน้ำตาล
เดี๋ยวกากน้ำตาลก็ผสมน้ำหน่อยนึงเพราะมันจะหนืด เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนนะครับ
ต่อไปเป็นกากน้ำตาลเท่าไหร่นะครับพี่โต
1 ลิตรครับ
กากน้ำตาล1ลิตรนะครับ
กากน้ำตาลผสมน้ำเปล่านะครับ คนคนคน ก็ ครับ ระหว่างนี้ให้ เดินเครื่องไปด้วยนะครับแล้วก็ค่อยเติมกากน้ำตาลไปเรื่อยๆ
อันนี้มันบูทใช่ไหมครับ
ครับผม เครื่องตัวนี้จะทำงานผ่านมือถือก็ได้นะครับ เหมือนกันเลย
นะครับหลังจากที่ผสมให้เข้ากันเรียบร้อยนะครับเราก็จะ เปลี่ยนเครื่องเราจะเอาไปไหนครับพี่โต้
เครื่องอัดเม็ดครับไปเครื่องอัดเม็ดครับ
เอาไปใช้กับเครื่องอัดเม็ดนะครับ ทีนี้ก็จะได้เป็น เม็ดออกมานะครับพร้อมที่จะ เอาไป เลี้ยงสัตว์นะครับได้หลากหลายชนิดทีเดียวนะครับพี่โต้
ครับ
พี่โต้ใช้เลี้ยงอะไรบ้างนะครับ
หลักๆที่บ่อที่ผมเลี้ยงอยู่ก็คือจะมีปลากับกุ้งครับปลาดุก กุ้ง
อืม มีปลาดุก
แม่น้ำนะครับ
กุ้งแม่น้ำด้วย
ครับ
ไก่กินได้ไหมครับพี่โต้
ไก่ก็กินได้ครับแต่ต้องปรับสูตรนะครับ
เป็ด เป็ดเหรอครับ
เป็ดก็กินได้ครับ
เคยไหมครับ
เป็ดก็ใช้ได้
เป็ดก็ใช้ได้ไก่ก็ใช้ได้
ครับ
หมูเหรอครับพี่โต้
หมูก็ใช้ได้ครับ
วัวควายเหรอครับผม
วัวควายก็ได้ครับ
อันนี้เรียกว่า อาหาร ได้หลายเลี้ยงสัตว์ได้หลายชนิดทีเดียว
ครับแต่หลักๆของผมคือเป็นสัตว์น้ำครับ
หลักๆเป็นสัตว์น้ำ
ครับแล้วก็มีไก่
ถ้าเลี้ยงสัตว์น้ำเราต้องใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับผม
ถ้าไม่ใช่สัตว์น้ำเรา
ไม่ต้องใส่ครับ
ไม่ต้องใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ โอเค นะครับเราจะมาที่เครื่องอัดเม็ดนะครับ
จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ
ครับผมจะเห็นได้ว่านะครับเรามีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการ ทุ่นแรงนะครับในการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับหรือว่าจะเป็นการบดนะครับหรือว่าจะเป็นการอัดเม็ด นะครับก็สำหรับท่านที่ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับก็สามารถ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เท่าที่อุปกรณ์เรามีนี่แหละครับ และก็เสร็จแล้วก็ปั้นด้วยมือนะครับขนาดเท่าลูกกอล์ฟนะครับเสร็จแล้วก็นำไปตากให้แห้งนะครับนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้เช่นกัน ครับผมสำหรับหลักสูตรการจัดการขยะปลาพัฒนาอาหารสัตว์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ